วันนี้เราจะมาให้คำตอบเกี่ยวกับราคาและ รายละเอียดต่างๆของ food truck ของเราที่มีทั้งระบบโซล่าเซลล์และก็การติดตั้งนะครับ หากชอบคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำให้รู้จัก รถ food truck ของเรานะคะ เราขอเรียก food truck คันนี้ว่าน้องป๊อปนะคะ มาดูข้างในกันเลยค่ะ
น้องป๊อปเป็นรถ Suzuki Carry ปี 2020 ด้านหน้ากว้างขวางค่ะ เบาะนั่งได้ 3 คน เป็นระบบเกียร์แมนนวลค่ะ กระปุกเกียร์อยู่บนคอนโซลทำให้มีพื้นที่กว้างขวางยิ่งขึ้น การต่อตู้ทึบทำให้ไม่สามารถใช้กระจกมองหลังได้ เราจึงได้ติดตั้งกล้องที่สามารถบันทึกได้ทั้งข้างหน้า และใช้แทนกระจกมองหลัง เพื่อความปลอดภัยในการถอยหลังได้ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในน้องป๊อปนะคะว่ามีอะไรบ้าง
น้องป๊อปของเราเป็นฟู้ดทรัคที่เปิดได้ทั้ง 3 ด้านนะคะ แบบปีกนก ก้านล็อกทั้ง 3 ด้านแน่นหนาแข็งแรง ขาเป็นแบบไฮดรอลิกค่ะ ช่วยผ่อนแรงเวลายกขึ้น แต่เวลาดึงลงค่อนข้างหนัก ไม่ต้องกลัวเวลาลมแรงนะคะ ด้วยแรงของผู้หญิงสามารถที่จะเปิดปิดได้ด้วยตัวเอง เราติดตั้งตู้แบบฟู้ดทรัคจากร้านทรัพย์เจริญออโต้ทรัคโดยช่างบอมค่ะ อยู่แถวแถวรังสิตนะคะ งานสวยเนี้ยบแข็งแรงค่ะ มีให้เลือกหลายแบบ และกำหนดได้ว่าต้องการอะไรเพิ่มเติม ช่างบอมจัดให้ได้ทุกอย่างค่ะ หลังจากที่เปิดฝาด้านข้างแล้วนะคะ เราสามารถเลื่อนเคาน์เตอร์ออกมาได้ทั้งสองด้านทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ ทำให้มีพื้นที่ด้านบนรถกว้างขวางมากขึ้นนะคะ น้องป๊อปของเราตกแต่งแบบเรียบๆ แต่ดูเด่นค่ะ เราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ข้างบนเราขอให้ช่างบอมทำเป็นเคาน์เตอร์แบบ3ด้านเป็นรูปตัว U นะคะ ข้างล่างสามารถเก็บของได้ ทำให้เรามีพื้นที่วางสินค้าและอุปกรณ์ได้เยอะขึ้นค่ะ นอกจากเคาน์เตอร์แล้วนะคะ ช่างบอมยังได้ติดตั้งพัดลมขนาด 16 นิ้วให้ 2 ตัวค่ะ มีซิงค์อ่างล้างจานและปั๊มน้ำขนาดเล็กให้ด้วยนะคะ เพื่อสะดวกในการล้างอุปกรณ์ค่ะ ส่วนด้านบนมีช่องเก็บของขนาดเล็กนะคะ ยาวขนานไปกับตัวรถทั้งด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ ทำให้เรามีพื้นที่ในการเก็บของได้มากขึ้น ต่อไปเรามาดูระบบไฟฟ้ากันนะคะ ไฟฟ้าของเราใช้ได้ทั้งแบบต่อจากไฟบ้านและก็ระบบโซล่าเซลล์ค่ะ โดยมีตัว switching ควบคุมการสลับใช้ไฟค่ะ ในส่วนของโซลาร์เซลล์เราติดตั้งจากร้าน SBC Intershop นะคะ โดยช่างสุบิน ซึ่งมีการติดตั้งอย่างสวยงามเป็นระเบียบนะคะ ใช้อุปกรณ์ที่ดีมีคุณภาพ จุดนี้เป็นตู้ control ที่ควบคุมระบบไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมด ในตู้ประกอบด้วย solar charger เป็นตัวรับไฟฟ้าที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์เพื่อชาร์จเข้าแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะคะ เป็นตัวแปลงไฟจากแบตเตอรี่ ให้เป็นไฟขนาด 220 โวลต์สำหรับใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในรถ ต่อไปเป็นตัว circuit breaker กันฟ้าผ่านะคะ หรือไฟกระชากที่จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าในรถเราเสียหายได้นะคะ และจะมีสวิตช์ควบคุมไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มายัง solar charger เพื่อนำไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ มีสวิตช์ควบคุมไฟจากแบตเตอรี่ไปตัวอินเวอร์เตอร์ และมีสวิตช์ควบคุมไฟจากอินเวอร์เตอร์เข้าไปใช้ภายในรถ ส่วนแบตเตอรี่เราใช้แบตเตอรี่แบบ dip gel ขนาด 300 แอมป์ 2 ลูก ซึ่งเก็บไฟไว้ให้เราใช้ได้ประมาณ 12-15 ชั่วโมง และสุดท้ายนะคะ แผงโซลาร์เซลล์เราติดตั้งไว้บนหลังคารถ ใช้แผงแบบ half cell ขนาด 430 วัตต์ ซึ่งหากแดดจัดจะใช้เวลาชาร์จประมาณ 5-6 ชั่วโมง ได้ทราบรายละเอียดแบบจัดเต็มกันแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าน้องป๊อปมีขนาดเท่าไหร่ ใช้พื้นที่ในการจอดกว้างแค่ไหนนะคะ เมื่อรถฟู้ดทรัคปิดทุกด้านนะคะ จะมีความกว้างที่ 1.9 แล้วก็ความยาวที่ 4.4 เมตรนะคะ แล้วก็ความสูง 2.7 เมตรนะคะ แล้วเมื่อเราเปิดออกมาทั้งปีก 3 ด้าน แล้วก็ดึงเคาน์เตอร์ออกมาแล้วเนี่ย จะมีความกว้าง 4.1 เมตร ความยาว 5.5 เมตร แล้วก็ความสูง 2.7 เมตรค่ะ ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับ รถฟู้ดทรัคมาแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาบอกเรื่องราคานะคะ ที่หลายๆคนอยากทราบนะคะ ฟู้ดทรัคคันนี้นะคะ เราซื้อมามันจะประกอบด้วย 3 ส่วน ก็คือจะซื้อตัวรถเปล่ามา ซึ่งราคารถเปล่าก็คือ 365,000 บาทนะคะ แล้วเราก็นำไปติดตั้งตู้ทึบ ซึ่งมีราคา 115,000 บาทนะคะ แล้วก็ชุดแผงโซล่าเซลล์พร้อมกล้องมองหลัง ราคา 60,000 บาทค่ะ รวมทั้งหมดแล้วก็ 540,000 บาทค่ะสำหรับรถฟู้ดทรัคคันนี้หรือว่าน้องป๊อปของเรานะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับทุกท่านที่ต้องการรถฟู้ดทรัคนะคะ ออกไปค้าขายนะคะ ซึ่งมันสามารถอำนวยความสะดวกได้หลายอย่างมากเลยค่ะ คลิปต่อไปนะคะ เราจะมารีวิวว่าเราจะพาน้องป๊อปออกไปขายของที่ไหนบ้าง เพื่อเป็นแนวทางให้พ่อค้าแม่ค้าที่อยากมีรถฟู้ดทรัคไว้ขายของเพื่ออำนวยความสะดวกให้มากยิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบ้านป๊อปคอร์นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ